สิมาอยากได้แฟนรุ่นน้องอีหยัง บอกเจ้าของเท่าคือทาสห้างอยู่น้ำวัดนี่ อ้ออ้ออ้อย ไผสิมาอยากสัก
มันต้องทางนี้ค่ะเดี๋ยวแม่ถือให้เดี๋ยวไม่งั้นจะหน้าหนูจะใหญ่
ไม่ใช่ชื่อน้องอะไร ไม่เคยบอกชื่อ ชื่อน้องแยนาวุฒ ชื่อน้องยานาวุฒชื่อน้องชื่อเล่นชื่อน้องอะไร
มีเพลงหนึ่งเพลงจะมอบให้ฟังนะครับ นาน้องนางนั่นลอยของใครใจพี่งงนั่นทาหรือฉาบ
ยอมแพ้
เงินทอนนะครับ
เฮ้ยนั่ง
ขอบคุณมากครับ
สามบาทเหรอ มึงเก็บสาม
สวยดูที่หูดูที่ตาดูทางหน้าสวย If you look I'm in น่ากว่าใจเป้าไม่ได้อวยแต่งามว่างาม